สวัสดีครับ
พบกับรายการ
Shot Spotlight
อ่ะวันนี้จากการที่เราปล่อย teaser ไป นี่เราทำแล้วเกี่ยวกับการสัมภาษณ์รอดอ ว่า ทำไมถึงอยากเป็นรอดอรู้สึกยังไงกับการซ้อมที่ผ่านมา และความพร้อมของเขามีมากน้อยแค่ไหนเราพูดถึงแรงบันดาลใจเนาะทุกคนมีแรงบันดาลใจเนี่ยอยากมาฝึกอย่างแรกผู้หญิงสำหรับผู้หญิงก็คง ช่วงเนี้ยซงจุงกิ
ใช่
กำลังดังกัปตันนะ
ใช่เลยใช่
แล้ว ของผมนะ
ครับผม
ผมเห็นเขาในทีวีประจำเลย
อ๋อ
เขาดัง แบบประมาณว่าเขาเป็นคนที่แบบพูดจาฉะฉานเว้ย
โอ้โห
พละกำลังมหาศาล
ชัดเจนเลยคนนี้
สามารถขว้างแบบพวกโพเดียมอันใหญ่ๆขว้างไปได้เลยเว้ย
เจ้าแข็งแรงมาก
นี่เขามีความเป็นผู้นำสูง
โอ้โหเป็นผู้นำด้วยตายแล้วชัดเจนเลยครับคนนี้
นี่ หน้าที่หลักๆหนึ่ง
ครับผม
รักษาความสงบ สอง
เป๊ะเลยครับผม
มอบความสุขให้กับผู้คน
ชัดเจนอ่ะสาม
ใช่ไหม
ใครครับใครครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
กัปตันอเมริกา
เกือบแล้วครับเกือบโดนอุ้มไปแล้ว
ถ้าพูดไปเมื่อกี้รายการกูจบ EP 2 แน่นอน
เกือบโดนอุ้มไปแล้วครับ
เรา อย่าเสียเวลาเลยไปดีกว่า
ครับ
เช็ค footage
ดูครับดูครับเสียงดังมาก
แน่นแน่น
จัด
แน่น
แน่นของแน่นครับของแน่น
เอาเว้ย
9 10 ครบครับครบแล้ว
ล่วงถามหน่อย
อ่ะ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์
อ่ะรู้สึกยังไงกับการฝึกที่ผ่าน
สนุกดีครับ
สนุกไม่เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
ถ้ามึงตอบไม่เหนื่อยจะสั่งวิ่งสิบเนี่ย ถามต่อทำไมเราอยากเป็นรอดอ
ลองเล่นๆครับ
อ๋อลองเล่น
เอ้า
เดี๋ยวจะไม่เจอของเล่นนะครับ
ไม่ใช่ของเล่นไง
เจอของจริง
อันนี้ถามเรื่องความพร้อมดีกว่า ความพร้อมเราให้คะแนนความพร้อมเราเท่าไหร่จากการที่จะไปสอบ
80% ครับ
80
80 นะครับ
โชว์ไหม
น้องแน่จริง
สัก20แต่วิดพื้นไหม
โอ้โหพี่อ่ะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เอ้าก็ 80% ต้อง20ไง
ได้แต่เสียง
ได้แต่เสียง ตายแล้วคุณ
แน่นไงแน่นแน่น
แน่นของแน่นเอาไหนเมื่อกี้ทำท่าอะไรไปไหนเช็คหน้าท้องดิ
โอ้โห
โอ้ยติดเลยติดเลยติดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับไป
เอาไป
ท่าที่รวม
มาที่คำถามแรก
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการฝึกรอดอ
ก็สนุก
สนุก
สนุกอยู่แต่เหนื่อยมาก
อ๋อท้อไหมครับ
ไม่ท้อเลย
ถอยไหมครับ
ไม่ถอยด้วย
ยันอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม
อึดอึดอึด
สู้
<laughs>
ครับผม
โอเคคำถามที่สองครับ
ทั้งสองทำไมถึงอยากเป็นรอดอ
ไม่อยากเป็นทหารครับ
ตรง
ตรงๆเลย
โอเคมาคำถามที่สามดีกว่า
ครับผม
คิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมไหมครับกับการไปสอบเป็นรอดอเนี่ยพร้อมไหม
70%
70% เลยทำไมครับ
ไม่รู้มันไม่เต็มร้อยอ่ะ
แต่มันใกล้จะเต็มแล้ว มีกำลังใจไหมครับ
ก็มี
ใครครับใคร
ก็พ่อแม่เขาก็อยากให้เป็นเหมือนกัน
อ๋อไม่มีคนอื่นเลย
ไม่มีครับแฟนเขาไม่อยากให้เป็นครับไม่ได้กลับบ้านกับเขาด้วย
อ๋อ น้องแง้เราเนี่ย
ครับผม
ไปเป็นพี่พี่เลิกแล้วหาแฟนใหม่ดีกว่า
เอ้ยมึงอย่าเสียมน้องดิ
ครับผมขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการฝึกรอดอในครั้งนี้
รู้สึกว่าเหนื่อยครับแต่ว่าก็เข้าใจว่าพี่อยากให้สอบทหารได้ครับ
อยากให้สอบทหารได้โอเคคำถามที่สองครับ
คำถามที่สองทำไมถึงอยากเป็นรอดอ
ผมอยากเป็นทหารอยู่แล้วครับก็เลยมาเตรียมสอบเตรียมพร้อมไว้ครับ
ทหารอยู่แล้ว
อยากเป็นทหารแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยมาเตรียมพร้อมร่างกาย
ครับ
ก็คือเราจะไปสอบเตรียมทหารอีก
สอบเต็มนายร้อยครับ
เตรียมนายร้อยมันก็เตรียมทหารปะวะ
อันเดียวกันละฮะ
โอเคช่างมันคำถามที่สามนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมแค่ไหนกับการไปสอบครับ
พร้อมมากถึงมากที่สุดครับ
อ๋อทำไมครับ
ก็จริงๆก็ฝึกไว้พอมีพื้นฐานอยู่แล้วนิดหน่อยครับ
โอเคมีกำลังใจไหมเอ่ย
มีครับ
ใครครับใคร
คนให้กำลังใจเรามีไหม
ก็มีพ่อมีแม่ก็มีแฟนฮะ
เอ้ย
อันไหนเด็ด
มีแฟนป่ะ
ไหนเด็ด
คนไหนครับโรงเรียนนี้ป่ะ
โรงเรียนนี้ฮะ
เอ้ยมีใบไหมครับมีคำใบ้ครับ
อยู่สีแสดฮะ
บ้าเหรอ โอเคมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนไหมครับ
ก็อยากสอบเต็มด่านให้ได้แล้วก็มีอนาคตเลี้ยงดูเขาครับ
เราจะพาเขาไปวันจบเราใช่ไหม
จะพาเขาไปดาวอังคารไม่ใช่
งานเลี้ยงราตรีฮะ
อ๋อ สูงว่าสูงว่าโอเค
ครับ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อมโนเอจิครับอยู่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับผมครับ
พอลูกพอรู้จักกันหมดแล้ว
ครับผม
โอเคบ้านอยู่ไหนด้วยเหรอ
บ้านอยู่ลูกกินห้าครับ
ตามไปกระทืบถูก
ตัดด้วยอ่ะมา
มา
ข้อแรกเลยดีกว่าพี่ตีจัดการ
คิดยังไงเอ้ยรู้สึกยังไงกับการฝึกรอดอ
มีความสุขครับมีพี่ที่ดีเลยครับผมสบายครับชิวๆครับผมมอบเลย
10 ที
10 ทีตอนยังเรา
ลงครับลง
ผมวิธีวิดพื้น พร้อม1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ยังไม่ให้ขึ้นลงไป
ครบแล้วครับโอ้ยยังไม่ครบ
อยู่ท่านี้สัมภาษณ์
อยู่ท่านี้
เอาอย่างนี้นะ
ต่อ
ครับผม
โอเคคนอื่นครับมา
ไอ้เอา
อ๋อไม่ใช่
ครับผม
ข้อไหนละข้อสอง
ข้อสองครับข้อสอง
ข้อสอง
ทำไมถึงอยากมาเป็นรด.
ผมอยากช่วยชาติ
เลยค่ะ
ทำไมช่วยชาติทำไมไม่ไปเกณฑ์ทหารนะครับ
มันนานเกินไปที่ผมจะทำได้ครับ
โอ้โห
เกินไป ต่อ
คำถามที่สามครับ
ครับ ครับผม
เราพร้อมแค่ไหนที่จะไปสอบเนี่ย
ผมพร้อมมากครับ
พร้อมมากก่อน
ผม
ร้อยทีไหวไหมพร้อมมาก
ไม่ไหวครับ
22 22มาตรฐานการสอบเลย22ทีไหวไหม
ไหวครับ
ไหวแน่นะ
ครับผม
เอายังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาเริ่ม เอาปล่อยเขาปล่อยเขา
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
เอา
หมดรอบครับผม
โอเคครับปล่อยเขาไป ดี
ครับผม
ปล่อยเขากลับป่าไปครับปล่อยมันไปปล่อยมันกลับป่าไป
ผมมโนจิ
เฮ้ย
เพจชื่อว่ามโนจิแอดมันด้วยนะครับ
ไอจิ
มีแฟนยัง
ขอถามหน่อย
ครับมีแฟนแล้วครับ
เลิกกับแฟนไปรู้สึกไงบ้าง
ยังไม่เลิกครับกลับมาคบกันแล้วครับโอ้ยเฮียคนละแข้ง
ได้เปล่า แล้วเล็ก เฮ้ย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 เล็กไหนอ่ะ
แฟนเก่าครับ
โอ้ยทำไมครับทำไม
รักมากที่สุดเลยครับ
โอ้ยแล้วแฟนคนปัจจุบันนะครับ
รักมากกว่าครับ
โอ้ยเดี๋ยวบอกรักไม่สุดไงครับ
ไอ้เฮีย
พอก่อนเลยยาวยาวยาวขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่
อย่ามองอย่ามอง
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
คืออยากถามว่า ฝึกที่ผ่านมาเนี่ยกี่วันแล้วนะ
5
5 วัน 6 วัน
6 วัน
6 วัน
จะ7 วันแล้วลูก
รู้สึกร้อนครับตอนนี้
ร้อนนะ
ครับ
นี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
ท้อไหม
ท้อครับ
ท้อเอ้า
เฮ้ยไม่ท้อดิครับ
ไม่ท้อโอเคดีดีงามดีงาม
นะครับ
ข้อ2ครับถามว่าแรงบันดาลใจที่เรามาเป็นรอดอเนี่ยคืออะไรทำไมถึงไม่อยากมาเป็น
คือ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเพื่อนแล้วก็ไอ้พวกเกณฑ์ทหารนะครับ
ตามเพื่อนไม่อยากเกณฑ์ทหาร
ครับผมนี่ส่วนใหญ่
ก็ดีครับเป็นคำตอบที่ดีเป็นคำตอบที่ตรงมากโอเคมาคำถามที่3นะครับ พร้อมไหมกับการที่เราจะไปสอบเนี่ยพร้อมไหมครับ
ว่ายังไม่น่าพร้อมเพราะยัง
เราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ความพร้อม
สักกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มเท่าไหร่
เต็ม
เต็ม
10น่าจะให้4ไม่ก็5
4
ทำไมครับ
เพราะยังไม่มั่นใจตัวเองครับ
อ๋อยังไม่มั่นใจต้องใช้เวลาฝึกไปอีกเยอะ
ครับ
อันไหนโชว์วิดพื้นหน่อยครับ
โอ้วิดพื้นเหรอครับ
ใช่ครับวิดพื้น
ท่าไหน
วิดได้ไหมครับ
วิดไม่ไหวแล้วครับ
พี่ขอแบบ soft ๆแล้วกัน
พี่ขอแบบ soft สัก 5
Slot machine
เป็นท่า slot machine
5 ที 5 ทีพอ
5 ทีพอ
5 ทีพอ 5 ทีพอ
1 2 3
ของจริงว่ะ
4
ไปแล้วพื้นเป็นรูแล้วเว้ย โอเคครับเราปล่อยน้องเขาไปฝึกต่อดีกว่าไป
ไปฝึกต่อแล้วผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็มาพบกับคนโสดร่มเกล้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ อันนี้ต้องมือต้องพูดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นของกูค่ะ
พูดไงกูเป็นเจ้าของรายการค่ะ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ชานีโอเคมาคำถามที่หนึ่งนะคะลูก
ค่ะ
ทำไมหนูมาเป็น
หนู
ครูฝึกให้กับน้องคะ
โอเค ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ผู้ชายค่ะ ผู้ชายหล่อมากปีนี้แซ่บมากน่ากินมากเลยจ้ายีดอกประมาณนี้ค่ะ
ตายา แซ่บเวอร์จ้
ใช
ขอเสี
า
่
ยงตอนสั่งหน่อยแบบเข้ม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 
โอเค ตาแดงหนึ่งจ้าเถว
เฮ้ยไม่ใช่
โอเคค่ะใช่ใช่
อ่ะตัวต่อคำถามที่สองต่อค่ะ
อะค่ะ
คำถามที่สองค่ะ
เอาในสองนะ
โอเคมา
เหนื่อยไหมคะกับการที่มาฝึกให้น้องเนี่ยค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ รู้สึกเหนื่อยนะ แต่ว่าคือคนเราเหนื่อยได้แต่ว่าอย่าท้อ
อืม
จริงๆอ่ะ รุ่นน้องอ่ะ ที่พวกพี่อยากมาฝึกให้อ่ะก็เหนื่อยทุกคนแหละ แต่ว่าพี่เขาแบบทำด้วยใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้น้องๆถึงฝันค่ะ
อืมโอเคค่ะ
นางงามปะอีดอก
คำถามที่สามอ่ะเทวายิงค่ะ
นางงามจริงๆ
อ่ะคำที่สามนะคะมีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมคะคือแบบมีกำลังใจให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
โอเคกำลังใจหรอกำลังใจไม่มีอ่ะลูกมีแต่หน้าตาสวยๆของพี่อะค่ะเอาไหม
บา
แบบประมาณว่ากูถ้ากูวิดพื้นอยู่อ่ะกูร่วงไปเลย
อะไรอ่ะ
ประมาณนั้นโอเคก็พี่ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆต่อไป ไม่มีใครวิดพื้นหรือวิ่งหรืออะไรได้แต่เกิดหรอกลูกทุกคนต้องมาฝึกก่อน ต้องมี 1 มี2มี3และมี 4 ค่ะ
ใช่ลูก หนูต้องฝึกก่อน
3 4แย่ค่ะ
แยกค่ะ เอาวันนี้อยู่กับน้องฟ้องคนดังนะฮะ <laughs> คำถามแรกนะรู้สึกยังไงบ้างกับการฝึกรอดอ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากปะ
ไม่ค่อย
ทำไมอ่ะ
สองเลยดีกว่าทำไมถึงอยากเป็นรด.
เทวา
ไม่อยากเป็นทหารครับ
ตรง
ทำไมอ่ะไม่อยากเป็นทหาร
มันเหนื่อยครับ
อ๋อมันเหนื่อยมันจะเสียเวลาในการทำงาน2 ปีว่างั้นเถอะ
ครับ
ก็เลยมาลดเวลาโอเคเข้าใจมาที่คำถามที่3คิดว่าตัวเองพร้อมไหมกับการที่จะไปสอบรอดอ
ไปสอบให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
50-50ครับ
50 50
50 50อีก50ไปไหนอะ
เจ็บเท้าอยู่ครับ
เจ็บเท้าอยู่ที่มาทำเนี่ยท้อไหมเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
ไม่ค่อยท้อมีกำลังใจเปล่า
ใครเป็นกำลังใจให้เรา
มีใครเป็นกำลังใจให้เปล่า
ไม่มี
ไม่มีด้วยอยากมีเปล่า พี่ๆเขาอยากเป็นอยู่
อาสาสมัครมีอีกเพียบ
อีกเยอะแยะในโลกนี้โอเคปล่อยน้องเขาฝึกซ้อมต่อไป เฮ้ย
อ๋อ
มีได้ไงอ่ะ
ไอ เขาเรียกสีวลึง
สิ วะ
อ๋อนี่ไม่เรามีแล้ว
อ๋อไม่
คือตั้งแต่ถ่ายมาตั้งแต่คลิป footage แรกยันสุดท้ายเนี่ย
สั่ง
จนสั่งจะถ่ายปิดอยู่แล้วเนี่ย
นี่สั่งทำนะครับเนี่ยสั่งทำขอสั่งทำ
สั่งทำ แต่เช้าเนี่ย
สั่งทำไปหลายอาทิตย์แล้ว
เพิ่งได้
ก็คงสงสัยกันว่าคนเสื้อขาวคนนี้เป็นใครนะครับ เป็นฝ่ายตัดต่อ ผู้ใหญ่เลยแหละโอเคแล้วก็เป็นคนทำไม สั่งไปอาทิตย์กว่าก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับปล่อยไป
ช่างแม่งปล่อยแม่งไปเถอะอ่ะทีนี้ปิดรายการดีกว่า
โอเค
ก็เหมือนเดิมครับขอฝากช่อง YouTube Channel ไว้เหมือนเดิม
ฝั่งนี้เลย
แล้วก็
Facebook Fanpage
ติดตาม ข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage
ข้างบนเลยครับ
แล้ววันนี้ก็จบรายการแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะทำเรื่องอะไรติดตามชมเหมือนเดิม
รอดู teaser บ๊ายบาย
จบ รายการแค่นี้
บ๊ายบาย
ไปเถอะ ไปได้แล้วมึงอะไปได้แล้วไปอะไปเถอะมึงไปเถอะ
จามานามานาเอเอวากาวากาเอ
ไปจบไป ถ้าผมพูดคำหยาบเมื่อไหร่ตบได้เลย ทำไมพี่เอไม่มาช่วยฝึกน้อง
เจ็บขามากเลยครับ
จะมีเรื่องจะบ่นนิดนึงเว้ยคือเนี่ย เราอ่ะมีไมค์แล้วมีไมค์จนได้แล้วแต่คือ
มีไมค์เป็นพิธีการแล้ว เอายัง โอเคพี่เห็นน้องเนี่ยถูกรุ่นพี่แบบย่ำยีกันเยอะมากแล้วรู้สึกไงบ้างเนี่ย
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ
รู้สึกเป็นคนสาธารณะ
ชอบไหม ไม่ชอบ
เบื่อเขาไหม
เบื่ออุ้ยเบื่อด้วย
วัตถุสาธารณะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีด้วย
ด่าให้
น้องเขาบอกผมเปลืองตัวมาก
คำว่าฝากมันอาจจะไม่ตรงเฮ้ยคำว่าฝากอาจจะไม่ตรงไปมีอะไรจะด่าพี่มันไหม
มีอะไรจะด่าไหม
ด่ามันได้เลย
ด่าไปเลยน้อง
คาน
โอ้ รำคาญ
เลิกยุ่งกับผมได้แล้วผมชอบผู้ชายบอกไป
เอางี้ดีกว่ามีแฟนยังพี่จะได้จัดไป
ยัง
ยังด้วยโอเค
เออ
สนใจเปล่าพี่ว่าง พี่ก็ว่างนะหนู
พี่ก็ว่างอ่ะ บ้านพี่ก็ว่างพี่รวย
เดี๋ยว
ข้างมีกระเทียม
ใจเย็นลูก
พี่มีเงินให้ใช้ด้วย
คุก
คุกยังภาคผู้เยาว์นะเว้ยเนี่ย
โอ้
วันละพันนะ
น้องมีแฟนยังครับ ยังใช่ไหม
ยังไม่มี
อุ้ยพี่โสดอ่ะ มาเป็นเมียพี่ไหมลูก
ไม่เอาพี่อ่ะ
วัตถุโบราณอย่าไปเอาแม่งเลย
ไม่เอาใช่ไหม อุ้ย